วันนี้ Aston Martin Bangkok เปิดตัว Aston Martin New Vantage ครับ เริ่มต้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน เครื่อง วี แปด เบนซิน Twin Turbo สี่จุดศูนย์ ลิตร หกร้อยหกสิบห้า ม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตรครับ ศูนย์ถึงร้อย สามจุดห้า วิ top speed สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลูกค้าที่สั่งจองตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ รับรถภายใน หก เดือน ส่วนคันสีส้มอยู่ด้านหลังผมที่config แล้วเรียบร้อยนะครับ จบที่ สามสิบห้า ล้านสำหรับนโยบายของ Aston Martin ครับ เขาต้องการให้ลูกค้าของ ดี บี กับ Vantage เนี่ยเทียบเท่ากันนะครับ คนที่ชอบ สี่ ที่นั่งไป ดี บี ครับ คนชอบ สอง ที่นั่งไป Vantage ยอดส่งมอบของ Aston Martin ในไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับ Aston Martin Bangkok แจ้งกับเราว่าตัวเลขอยู่ สอง หลักครับ ส่วนจำนวนประชากรของ Aston Martin ทั้งหมดในไทยอยู่ที่ตัวเลขกลมๆประมาณ สองร้อย คัน รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไปอ่านได้ใน headlightmag dot com จะมีอยู่ สอง section ให้ดูก็คือราคาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ภาพคันจริง นั่นคือทั้งหมดครับที่สรุปให้ฟังแบบสั้นกระชับได้ใจความสำหรับงานเปิดตัว Aston Martin New Vantage วันนี้ครับ